แหนเป็ดเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แหนเป็ดเป็นแหนพื้นเมืองสามารถเกิดขึ้นได้ในอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสม ส่วนแหนแดงไมโครฟิลล่าเป็นแหนพันธุ์เกษตร ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เวลาที่เราเลี้ยงแหนแดงไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่งแหนแดงจะหายไปแล้วกลายเป็นแหนเป็ดเกิดขึ้นมาแทน อันนี้คือการขยายตัวของแหนเป็ดซึ่งแข็งแรงกว่าแหนแดงของเรา ถ้าเราเจอเลี้ยงแหนแดงไปเรื่อยๆแล้วเจอแต่แหนเป็ด ให้เราทำการล้างบ่อขึ้นให้หมด ตักแหนเป็ดขึ้นไปให้สัตว์กิน หรือไม่ก็ นำแหนแดง รวมกับแหนเป็ดผสมกันนำขึ้นไปหมักปุ๋ยเพื่อตัดวงจรของแหนเป็ดนะคะ แล้วเราก็ทำการล้างบ่อล้างกระมังให้เกลี้ยงและตากเพื่อฆ่าเชื้อ ตากให้แห้ง1 วัน เสร็จปุ๊บเราค่อยทำอนุบาล แหนแดงขึ้นมาใหม่ แล้วก็คอยดูว่าจะมีแหนเป็ดเกิดขึ้นมาไหมถ้าเราเจอเพียงเล็กน้อยให้เราเก็บออกเลยค่ะเพราะว่าเชื้อเขายังคงอยู่เราสามารถที่จะเลี้ยงเข้าไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆพอเราเจอเราก็จัดการออกเลยนำไปเป็นอาหารสัตว์ นำไปทำหมักปุ๋ยได้เลยนะคะ แล้วเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆล้างกระมัง 2-3 เดือนเรื่อยๆจะทำให้เหลือแหนแดงไว้เป็นอย่างเดียวนะคะ ถ้าเราเจอเพียงเล็กน้อยเราเก็บออกเลยค่ะ เป็นการค่อยๆลดทอนแหน แดดแหนเป็ดออกไปมันจะได้คงเหลือแต่แหนแดงนะคะ อันนี้หลายคนจะเจอปัญหาเรื่องนี้นะคะ เขาสามารถเกิดขึ้นเองได้โดยตามธรรมชาติค่ะยิ่งอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมยิ่งทำให้เขาสามารถเกิดขึ้นได้ง่าย ส่วนแหนแดงถ้าเราเจอปัญหาว่าเขาเหมือนจะไม่รอดแล้วเราใช้วิธีเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำล้างกระมังใบใหม่เติมน้ำใหม่เติมปุ๋ยใหม่แล้วนำแหนแดงของเราไปอนุบาลในกระมังใบใหม่เพื่อต่อยอดชีวิตของเขาให้ขยายตัวในพื้นที่ใหม่เป็นการต่อยอดของแหนแดงนะคะ ส่วนแหนเป็ดก็คือเป็นอาหารสัตว์แล้วก็หมักปุ๋ยเพื่อตัดวงจรของเขาได้เลยค่ะ วิธีการจัดการ แหนเป็ดนะคะ ลองดูค่ะ